สวัสดีค่ะท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมาดามพารวยนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันอีกวันหนึ่งนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด ตุลากันยายกันยายนนะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แอดจะไปวันที่ หนึ่ง ตุลาแล้วค่ะ <laughs> ใครไม่รีบแอดรีบนะคะ บางคนนะคะก็ซื้อไปแล้วนะคะ ได้ซื้อไปแล้วได้แนวทางได้อะไรก็มีหลายอาจารย์หลายท่านนะคะ ได้ลงแนวทางให้แล้ว ของแอดก็รอเก็บรวบรวมสะสมข้อมูลนะคะ รอมิสเตอร์บอลนะคะ มิสเตอร์บอลเพิ่งปล่อยมาแอดได้มิสเตอร์บอลมาก็รีบเอามาลงให้ได้รับชมกันเลยนะคะ ของมิสเตอร์บอลที่งวดที่แล้วเข้า เจ็ดสาม งวดนี้เราก็มาตามต่อว่าจะเข้าไหมนะคะ แล้วก็คลิปนี้นะคะแอดจะสรุปแนวทางล่างให้เลยนะคะ ลงให้แล้วก็สรุปให้พร้อมๆกันเลย แล้วก็แอดก็ขอแสดงความยินดีกับทุกท่านนะคะ ใครที่ได้เงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะเนาะ อ่ะ มาเริ่มแนวทางของแอดรัชนกมีโชค งวดวันที่ สิบหก กันยายน แอดรัชนกก็ให้ เจ็ด ล่างนะคะ ก็จับคู่ เจ็ดเก้า เจ็ดสอง เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสาม ก็เข้างวดนี้แอดรัชนกให้ แปดสี่ นะคะ ให้รูด สี่ นะคะ สี่เจ็ด สี่สาม สี่สี่ สี่เจ็ด แล้วก็แอดตะพาโชคนะคะ งวดที่แล้วให้ สามสี่ นะคะ เข้า สามเจ็ด งวดนี้ให้ แปดเก้า นะคะ วันตุลาคม เราไปจับคู่กับแอดรัชนกก็ได้นะคะ แล้วก็มาดูชุดเต็มล่างแอดนานา อันนี้ก็เอาตัวอย่างเก่ามาให้ดูวันที่หนึ่ง กันยายนนะคะก็เข้านะคะ เก้าสี่ แล้วก็วันที่ สิบหก กันยายนก็ เจ็ดสาม นะคะ งวดนี้เราก็ไม่พลาดมาตามแอดนานาต่อนะคะ ให้มาหลักหนึ่ง สอง สาม สี่ หก ก็ ก็ดูเอานะคะว่าใครชอบตัวไหน งวดนี้รู้สึกว่าเลขหนึ่งล่างจะมาแรงนะคะ เลขหนึ่งกับเลขสี่นะคะ ลองจับเอานะคะ เลขหนึ่งก็หนึ่งหก หนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด เลข เลขหนึ่งเก้า แล้วก็สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ นี่จะติดดับแอสตังนะคะ ถ้าใครชอบก็จัดไปได้เลย แต่มันก็เป็นแอดทอนนะคะ จับคู่ให้เลขล่าง งวดที่แล้วเข้านะคะ งวดนี้ให้ สี่หนึ่ง นะคะ แอดทอน จับคู่สรุปล่างให้ด้วยนะคะ สี่หนึ่ง สี่แปด หกหนึ่ง แปดสาม แล้วก็ แปดหนึ่งเจ็ด หนึ่งแปด สี่เจ็ด เจ็ดแปด ใครเป็นแฟนคลับแอดทอนก็ลองดูนะคะ อันนี้ก็มีเพิ่มนะคะ หน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างของแอดคุณพี่พรนะคะ หน่วยล่างให้มา หกตัวนะคะงวดที่แล้วเข้าเจ็ดงวดนี้จะเข้าไหมก็รอดูนะคะหน่วยล่าง เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งนะคะ ก็มาดูแอดวันชัยนะคะแอดวันชัย ให้มาน้อยคู่มากเลยนะคะให้ให้สามคู่นะคะ เข้าสามเจ็ดล่างนะคะงวดนี้แอดวันชัยก็ให้มา สองหก สองเจ็ด สองแปดนะคะก็มาดูแม่สารคามนะคะแม่สารคามมีสองสูตรนะคะสูตรที่หนึ่งได้เจ็ดสูตรที่สองได้ศูนย์ สองนะคะงวดนี้แม่สารคามเอาสูตรที่เข้ามาให้นะคะ งวดนี้ชนหนึ่งนะคะ แม่สารคามฟัน หนึ่งวิ่งล่างตัวเดียวนะคะเข้ามาแล้วแปดงวดนะคะ ต่อมาก็เป็นปู่เรืองนกทากับน้องเมย่านะคะวิ่งปู่เรืองนกทาวิ่งเจ็ดเก้าน้องเมย่าวิ่งสองเจ็ดล่างงวดที่ วันก็เข้านะคะสิบหกกันยางวดนี้น้องเมย่าให้ติดล่าง แปดสองหนึ่งปู่เรืองนกทาศูนย์ห้าเจ็ดเลขไม่ตรงกันเลยนะคะคนชัยภูมินี่ก็เอามาฝากงวดที่แล้วคนชัยภูมิให้วิ่งเจ็ดล่างนะคะ งวดนี้ให้วิ่งหนึ่งแล้วก็หวยซองห้าหมื่นนะคะ เลขติดล่างเจ็ดแปดนะคะงวดนี้ รู้สึกแปดจะชนเยอะเหมือนกันนะคะแปดชนเยอะ แล้วก็แอดวุฒนะคะ เลขเด่นเน้นล่างแอดวุฒจับคู่ให้นะคะเข้าเจ็ดสามแล้วก็ได้บนด้วยหกสองนะคะงวดนี้แอดวุฒให้ สี่หนึ่งเก้าแปดนะคะยังไม่เห็นจับคู่นะคะยังไม่เห็นแอดวุฒจับคู่ให้แอดวุฒอาจจะจับคู่ให้แล้วประมาณยี่สิบเก้า สามสิบนะคะอันนี้แอดยังไม่เห็นถ้าใครเห็นก็ เอาของแอดวุฒมาเทียบได้นะคะ ก็มีแอดระเด่นเด่นล่างนะคะงวดที่แล้วเข้าสามเจ็ดงวดนี้ให้ หนึ่งศูนย์เก้าแปดชนอีกแล้วนะคะเลขแปด แล้วก็แอดรวยชาแนลนะคะ งวดนี้แอดรวยชาแนลให้ศูนย์หนึ่งเด่นล่างตัวเดียวหนึ่ง ก็เลขหนึ่งนะคะ แล้วก็หลักสิบล่างให้หกกับเจ็ด หนึ่งหกหนึ่งแปด หรือสี่หนึ่งนะคะงวดนี้ที่ แอดเห็นเลขชนกัน <coughs> ปู่ภูเวียงนะคะงวดที่แล้วเข้าสามเจ็ดแอดก็ไม่พลาดเอามาลงเอามาเทียบชนให้ดูก็มีหนึ่งนะคะปู่ภูเวียง มีหนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก สองเจ็ด สองหกก็น่าสนใจของคุณย่าเปิ้ลงวด สิบหกกันยายนคุณย่าทำมือให้ชูให้ดูนะคะก็ใครที่ทายถูกก็ได้ไปตามๆกันนะคะงวดนี้ย่าเปิ้ลบอกเป็นตัวให้เลยนะคะ คุณย่าให้สามแปดก็ขอบคุณคุณย่าเปิ้ลของน้องคากินะคะใครที่เป็นแฟนคลับน้องก็มารับตัวเลขไป ก็มีอีกตัวนึงนะคะของแอดกรกาลสินธุ์งวดที่สิบหกกันยายนให้หนึ่งกับสามเด่น บนล่างนะคะแอดกรให้เด่นบนล่างหนึ่ง สามมาเข้าล่างนะคะสามเจ็ดงวดนี้นะคะให้ศูนย์สาม ก็มีละแม่ล่างปู่อุดมนะคะงวดที่แล้วให้ สามตัวนะสองหกก็มาดูงวดใหม่ในเก้าศูนย์แปดตัดเก้าหนึ่ง แปดหนึ่ง เก้าศูนย์ เก้าแปด ศูนย์เจ็ดนะคะแล้วก็น้องแต้วให้เข้าที่แล้วงวดเจ็ดสามนะคะงวดนี้น้องแต้วเน้นนะคะความฝันวงกลมให้แล้วศูนย์เก้าสาม ที่ตาเซตาจันนะคะไปเข้าฝันน้องวงกลมให้แล้วก็มาต่อด้วยมิสเตอร์บอนนะคะ มิสเตอร์บอนงวดที่แล้วให้เจ็ดสามงวดนี้มิสเตอร์บอนให้วิ่ง แปดกับเก้านะคะแปดกับเก้าเน้นหนึ่งเก้า เก้าสอง หนึ่งแปด แปดสองแอดมิสเตอร์บอนไม่ได้เน้นนะคะเน้นหนึ่งเก้ากับเก้าสอง อ้าวเราก็มาดู เลขเด่นแล้วก็มาดูเลขดับแอสตังนะคะ แอสตังให้ดับล่างก็ผ่านมาหลายงวดนะคะ ผ่านหลายงวดเลยงวดนี้มาดูแอสตังนะคะ ดับล่างนะคะศูนย์แปด อ้าวดับแปดสองด้วยนะคะสี่ศูนย์ก็ดับล่างนะคะ มาดูสรุปชนเด่นล่างงวดนี้ที่แอดสรุปให้นะคะ ชนเด่นคือสี่หนึ่ง สี่เจ็ด สี่เก้า หกหนึ่ง สี่หนึ่ง สี่ สี่เจ็ดเป็นของแอดรัชนกมีโชคนะคะ หกหนึ่งก็เป็นของ อของแอดทอนนะคะ แล้วก็มีรองให้นะคะใครชอบตัวไหนก็จับเอาตัวนั้นนะคะในนี้ต้องมีสักตัวหนึ่งนะคะที่ได้นะคะ ที่เข้านะคะเอาเลือกตัวที่ชอบนะคะถ้าใครชอบหนึ่งจับหนึ่งนะคะใครชอบสี่ก็จับเลขสี่นะคะใครชอบแปดจับแปดแต่เลขหนึ่งเป็นกระแสมากแอดไม่รู้ว่าจะมาไหมนะคะ ก็ลองทำใจดูเพราะว่าทุกแนวทางที่ให้มานะคะก็มีเข้ามีหลุดนะคะก็ดูไว้เพื่อความบันเทิงนะคะดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะคะแอดไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดก็สรุปให้แล้วนะคะ ถ้าสนใจก็แคปหน้าจอไว้ได้เลยนะคะถ้าไม่สนใจก็ปล่อยผ่านนะคะข้อมูลนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามก็ขอให้ทุกคนเฮงๆปังๆรวยๆถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งกันทุกคนนะคะสวัสดีค่ะ